อ่าแล้วก็ตลอดเวลาเนาะที่กุ้งหั้นอ่าได้ทำงานที่ประเทศไทยเนาะก็คือ แปดเก้าปีที่ผ่านมาเนาะก็คือกุ้งแบบ อ่าตั้งใจเนาะตั้งใจแล้วก็อดทน หลายเนาะแล้วก็ถึงว่า อ่าที่ผ่านมาเนาะมันมันอาจจะมีอ่าบางอย่างที่เราอ่าผิดหวังเนาะแล้วก็ผิดพลาดแล้วก็ มันก็มีอีกหลายอย่างเนาะแบบ ก็คือต่อไปนี้เนาะก็คือแบบ เอ่อต้องคิดใหม่เนาะก็คือ สบายดีเนาะกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้ก็ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่องของสาวกุ้งปากเซเนาะมื้อนี้เนาะกุ้งก็ จะมาตอบคำถามเนาะพี่คนหนึ่งหรือว่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นมา อ่าคอมเมนต์เนาะในคลิปของกุ้งเนาะเพิ่นได้ถามกุ้งเข้ามาว่าอ่าอยากรู้ว่าคนลาวเนาะเฮ็ดงานในบริษัทลาวได้ค่าจ้างเท่าไหร่นั่นเองเนาะกุ้งก็ จะมาเว้าสู่ทุกคนฟังเนาะว่าอันนี้ก็คือกุ้งอาจจะเว้าที่ว่ากุ้งรู้เนาะบางอย่างกุ้งก็อาจบ่ได้รู้หมดเนาะ ก็คือคนลาวเฮ็ดงานอยู่ลาวอ่าได้ค่าจ้างเท่าไหร่บ่สำหรับแรงงานทั่วไปบ่เกี่ยวกับ อ่าเราที่ว่าเราจบมาหรือว่าเราเรียนมานี่เนาะก็คือตามที่กุ้งรู้เนาะเพราะว่าเฮ็ดงานในโรงงานหรือว่าเฮ็ดงานบ้านบ่งานสถานที่ต่างๆเนาะที่ว่าอยู่ลาวที่ว่ากุ้งได้รู้มาเนาะก็คือ เอ่อเงินเดือนอยู่ลาวนี่ถ้าเป็นแรงงานทั่วไปก็ ประมาณ อ่าหนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าแสนกีบเนาะกุ้งคิดว่านะคัน ปานกลางเนาะอาจจะอาจจะได้หลายกว่านั้นก็มีเนาะแต่ว่าอันนี้ที่ว่ากุ้งรู้มาเนาะ เพราะว่าตัวกุ้งเองกุ้งก็บ่เคยเฮ็ดงานอยู่ลาวเนาะเพราะว่ากุ้งมา เอ่อเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะรู้วิธีการเฮ็ดงานรู้การหาเงินก็คืออยู่ไทยเลยกุ้งบ่เคย อ่า เฮ็ดงานอยู่ลาวเนาะนั่นเอง ถ้าถามว่าอ่าอันนี้คือ เงินเดือนของพนักงานหรือว่า อ่าแรงงานทั่วไปเนาะแบบสำหรับผู้ที่ว่าเขาบ่ได้เรียนจบมาโดยตรงหรือว่าเข้าบริษัทหรือว่าเขา อ่าเป็น เขาเอิ้นว่าพนักงานตาม อ่าบทเรียนที่เขาเรียนมาอิสังประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นพนักงานบริษัทหรือว่า อ่าที่ว่าเขาเจ้าเรียนมาอ่าก็กุ้งก็คิดว่าน่าจะประมาณสอง หาสามล้านเนาะแต่ว่าอันนี้กุ้งก็บ่แน่ใจเนาะสองหาสามล้านกีบนี่สองหาสามล้านก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ อ่า หมื่นกว่าบาทหรือว่า สองหมื่นประมาณเนาะกุ้งก็อันนี้กุ้งก็บ่แน่ใจเด้อว่าที่จริงแล้ว ค่าเอ่อเงินเดือนสำหรับพนักงานเขาเจ้าเงินเดือนเท่าไหร่เนาะเราก็บ่เคยถามนะแต่ว่าก็ก็สิคงสิประมาณนั้นเนาะก็คือสิประมาณขั้นต่ำก็สิประมาณ อ่า สองหาสามล้านเนาะ แต่ว่าถ้ามาเทียบกับว่าเรามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมันได้เงินดีบ่ ก็ ก็ดีเนาะ เงินเฮ็ดงานอยู่ไทยกุ้งก็ยอมรับว่า อ่า มันก็ดีเนาะสำหรับ อ่า เพราะว่า อ่า เมืองไทยนี่เนาะก็คือ ก็คือค่าครองชีพเขาจะต่ำเนาะ แต่ว่าค่า ค่าแรง อ่า มันจะแพงเนาะ สำหรับ อันนี้คือสำหรับกุ้งเนาะ สำหรับ อ่า แรงงานที่เรา อ่า มาอาศัยเนาะ แล้วก็คือมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนั่นเอง แต่ว่าลาวนี่ก็คือ อ่า ค่าครองชีพมันจะแพง แล้วก็ค่าแรงมันก็จะต่ำ มันก็จะต่างกันเนาะ เพราะว่า อ่า เงินบาท ถ้าเงินบาทไทยเนาะ ไป อ่า ไปแลกอยู่เงินลาวมันก็สิได้หลายเติบเนาะ มันก็แบบ นี่มันก็อีกหนึ่งสาเหตุเนาะที่ว่า อ่า คนลาวหลายคนเนาะเลือกที่ว่า สำหรับผู้ที่เขาบ่ได้เรียนเด้อพี่น้อง อันนี้คือก็จะเลือกเข้ามาทำงานที่เมืองไทยเนาะ เพราะว่าเงิน อ่า บาทไทยเนาะมันแพง ถ้าเกิดไปตีเป็นเงินลาวเนาะ เป็นเงินเมืองนอก คือว่าเป็นเงินบ้านกุ้งเนาะ มันก็จะแพงกว่าเนาะ สำหรับที่ว่าเราจะ อ่า ไปเฮ็ดงานอยู่ลาวเนาะ แต่ถามว่างานอยู่ลาวก็มีบ่ ก็ ก็มีเนาะ งานอยู่ลาวก็มีคือกันกับเมืองไทยนี่แหละ แต่ว่าบางอย่างเราก็ต้องเลือกเนาะ แบบว่า อ่า สำหรับค่าแรงที่ว่าอยู่ลาวมันก็บ่สามารถที่ว่า เช่นตัวอย่างว่าเราอยากได้รถหรือว่าอยากได้บ้านเนาะ มันก็บ่สามารถที่ว่ามันจะได้ อ่า ได้ไวเนาะ แล้วก็เก็บเงินได้ทันเนาะ เพราะว่าค่าแรงมันก็บ่แพงหั้นน่ะ มันบ่เท่ากับค่าแรงที่ว่า อ่า เราได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ มันก็ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเนาะที่ว่าตัวกุ้งเองหรือว่าคนลาวหลายคนอาจจะเลือกมาทำงานอยู่ไทยเนาะ แล้วก็กุ้งก็มาตอบ อ่า คำถาม อ่า ทุกคน อ่า แล้วก็ตลอดเวลาเนาะที่กุ้งนั้น อ่า ได้ทำงานที่ประเทศไทยเนาะ ก็คือ แปดเก้าปีที่ผ่านมาเนาะ ก็คือกุ้งแบบ อ่า ตั้งใจเนาะ ตั้งใจแล้วก็อดทนหลายเนาะ แล้วก็ถึงว่า อ่า ที่ผ่านมาเนาะ มัน มันอาจจะมี อ่า บางอย่างที่เรา อ่า ผิดหวังเนาะ แล้วก็ผิดพลาด แล้วก็มันก็มีอีกหลายอย่างเนาะ แบบก็คือต่อไปนี้เนาะ ก็คือแบบ เอ่อ ต้องคิดใหม่เนาะ ก็คือตอนตลอดเวลาที่ว่ากุ้งนั้นเนาะได้มา อ่า ทำงานที่ประเทศไทยเนาะ ระหว่างเจ็ด เอ่อ แปดปี เก้าปีที่ผ่านมาเนาะ ก็คือกุ้งนี่ อ่า ใช้ความอดทนหลายเนาะ อดทนแล้วก็ตั้งใจเนาะ ตั้งใจอดทนหลายเนาะทุกคน เพื่อจิ อ่า มาฮอดมื้อนี้เนาะ เพื่อจิผ่านมาแต่ละมื้อ เพื่อจิผ่านมาแต่ละที่นั่นเองเนาะ กุ้ง อ่า อดทนแล้วก็ตั้ง มีความตั้ง ตั้งใจหลายเนาะในการเฮ็ดงานนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็ถึงว่า อ่า เรื่องราวที่ผ่านมาเนาะ บาง บางอย่างอาจจะ อ่า ผิดหวังเนาะ แล้วก็ผิดพลาด ผิดพลาดไปเนาะ แล้วก็ เอ่อหลายสิ่งหลายอย่างเนาะคือคือตอนนี้เนาะก็คือแบบ เอ่อด้วยปัญหาเนาะหรือว่าด้วยหลายสิ่งหลายอย่างด้วยความรับผิดชอบของเราเนาะก็คือต้อง เอ่อต่อไปนี้เราก็ อ่าบอกกับตัวเองว่าเนาะว่าเอ่อต้องคิดใหม่เนาะต้องคิดใหม่ต้อง หันกลับมาอ่าแนมตัวเองเนาะแล้วก็ อ่ามาให้อภัยตัวเองกับสิ่งที่ อ่าที่ผ่านมาเนาะสิ่งที่เราอ่าผิดหวังเนาะแล้วก็ผิดพลาดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะก็คือตอนนี้ก็คือแบบต้อง หันกลับมาอ่าแนมตัวเองเนาะแล้วก็เฮ็ดทุกอย่าง อ่าให้ตัวเองแบบ เอ่อหากำลังใจให้ตัวเองเนาะเฮ็ดทุกอย่างแบบเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าเนาะว่าจะเป็นเรื่องหยังก็แล้วแต่เนาะหันกลับมา อ่า เบิ่งตัวเองเนาะก็คือตลอดเวลาที่ว่ากุ้งเฮ็ดงานมาที่เมืองไทยเนาะกุ้งก็ได้บทเรียน หลายสิ่งหลายอย่างเนาะบางบางอย่างอาจจะอ่าหลายคนอาจจะรู้เนาะก็หมายถึงญาติพี่น้องบางคนอ่าอาจจะบ่รู้เนาะในเรื่อง อ่าชีวิตประจำวันของเราหรือว่าสิ่งที่ผ่านมาเนาะเกี่ยวกับตัวเราเองเนาะแต่ว่ากุ้งก็ อ่าที่ผ่านมาก็ถือว่าอ่า <laughs> ตัวกุ้งเองเนาะก็ได้บทเรียนหลายเนาะแล้วก็คือว่า อ่าเป็นบทเรียน เป็นบทเรียนราคาแพงในชีวิตก็ว่าได้เนาะจากกับสิ่งที่ผ่านมาเนาะก็คืออันใดที่มันผ่านไปแล้วก็คือ อ่ามันก็ต้องผ่านไปเนาะมันบ่มีอิหยังย้อนกลับมาได้เนาะแล้วก็เราก็ต้องเลือกเนาะเลือกก็คือต้องอ่าต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้เนาะก็คือ หันกลับมา อ่าแนมตัวเองใหม่เนาะหรือว่าอ่ามาให้อภัยตัวเองเนาะกับสิ่งที่ว่าอ่าที่ผ่านมาเนาะมันมีบางอย่างอาจจะ อ่าอาจจะบ่ดีเนาะอาจจะดีที่ผ่านมาก็ ตอนนี้ก็ อ่าหันมาให้กำลังใจตัวเองเนาะว่าอืม อ่าจริงๆแล้วเนาะคนเรานี่ก็คือบ่ว่าเราจะเฮ็ดหยังบ่ว่าเราจะเฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดอิสังก็แล้วแต่ว่าเราจะคิดอ่าธุรกิจหรือว่า อ่าอิหยังต่างๆเนาะก็คือท้ายสุดแล้วเราก็ต้อง อ่าหาความสุขเนาะหาก็คือหาความสุขให้ตัวเองเนาะอ่าบ่ว่า ทุกคนหรือว่าอีกหลายคนเนาะก็คือ บ่ว่าเราจะเฮ็ดสิ่งใดก็อ่าประการใดเนาะก็คือจุดมุ่งหมายของเราก็คือ อ่าหาความสุขให้ตัวเองนั่นเองเนาะก็คือต่อไปกุ้งก็ ต้องคิดอ่าคิดใหม่เนาะ <laughs> คิดอีกหลายอย่างเนาะคิดถึง อ่าอนาคตข้างหน้าเนาะคิดถึงครอบครัว คิดถึงแบบ อ่าหันมาให้ตัวเองเนาะมาสร้างกำลังใจให้ตัวเองเพื่อจะผ่านพ้นไปเนาะกับชีวิตประจำวันนี้อ่าสำหรับชีวิตที่ผ่านมาของกุ้งเนาะในบางครั้งอาจจะแบบว่ามันมีบางครั้งเนาะที่ว่า อ่า เราท้อเนาะกับชีวิตที่ผ่านมาหรือว่า อ่า ตลอดเวลาที่ว่าเราอยู่กับตัวเองเนาะ ในในช่วงที่ว่ามันอาจจะบ่มี อ่า คนที่เราเข้าใจเนาะ หรือว่าคนที่เขาเข้าใจเรา หรือว่ามีบางช่วงที่ว่า อ่า หลายคนจะบ่เห็นในชีวิตประจำวันของเราเนาะ แต่บางครั้งมันก็ท้อแบบว่า เอ้ย เป็นหยังเราเฮ็ดดีที่สุดแล้ว เป็นหยังมันคือแบบ อ่า มันคือบ่ดี หรือว่าแบบ เอ้ย เป็นหยังเราต้องคิดแนวนี้ หรือว่าบางครั้งมันท้อเนาะแบบ เอ้ย แบบสิเฮ็ดต่อไปดีบ่ หรือว่า อ่า สิถอยหลังบ่ หรือว่าสิ อ่า สิไปหน้าอิหยังประมาณนี้เนาะ แต่ว่า อ่า บางครั้งก็แบบ อืม เราก็หันไปเบิ่งชีวิตคนอื่นเนาะ แบบว่า อ่า มันก็ยังมีอีกหลายคนเนาะ หลายชีวิต หลายครอบครัวที่ว่าเขา อ่า ทุกข์ยากหรือว่าเจอปัญหาที่ว่า อ่า มันหนักกว่าเรา แต่ว่าเขาก็ยังผ่านมาได้เนาะ เป็นหยัง เป็นหยังเราสิผ่านมาบ่ได้เนาะ ในเมื่อสิ่งที่ผ่านมาเนาะ กว่า อ่า กว่าเราจะมาถึง อ่า จุดนี้ กว่าเราจะมี อ่า ทุกอย่างคุมื้อนี้ก็บ่แม่นญ้อนไผเนาะ ก็คือ อ่า ญ้อนกำลังใจเราเองเนาะ ญ้อนตัวเราเอง แต่ว่า เอ่อ มื้อนี้เนาะก็คือบ่ว่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะ ก็คือแบบ อ่า ต้องสู้ต่อไปเนาะ แล้วก็ต้องผ่านมื้อนี้ไปให้ได้เนาะ ก็คือ อ่า กำลังใจ อ่า ไผก็บ่สำหรับ อ่า มันก็บ่ดีสำหรับ กะ กำลังใจของตัวเราเองเนาะ กับใจตัวเราเองเนาะว่า อ่า ถ้าเกิดว่าคนอื่นมาให้กำลังใจเราเนาะ แบบใจเราบ่สู้ อ่า ทุกอย่างมันก็คือ อ่า มันก็คือบ่มีความหมายเนาะ แต่เกิดว่า อ่า ใจเราสู้เนาะ ต่อให้ปัญหามันใหญ่ส่ำใด แต่ว่ามันก็ อ่า เราก็ต้องผ่านไปได้เนาะ มันก็คือกุ้งคิดว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ อ่า มันก็อยู่ที่ตัวเราคิดเนาะ เพราะว่าชีวิตมันขึ้นอยู่กับเราสร้างเนาะ ทุกยิ่ง อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องผ่านไปได้แน่นอนเนาะ นั่นเอง อ่า คลิปนี้เนาะกุ้งก็นี่แหละเนาะ ก็สิมา อ่า เว้า <laughs> คล้ายๆว่า เออ คลิปนี้ก็เป็นที่ว่าเป็นกำลังใจให้ตัวเองเนาะในการ อ่า ใช้ชีวิต อ่า ต่างแดนเนาะ หรือว่าสาวลาวต่างแดนเนาะ เออ กุ้งก็ขอขอบใจทุกคนเนาะที่มารับชมคลิปของกุ้งเนาะ ทุก อ่า คอมเมนต์ ทุกการติดตามเด้อที่ว่าที่มาให้กำลังใจเนาะ ให้ อ่า กุ้งเนาะ แล้วก็มาคอมเมนต์ มาเชยชม มา อ่า หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ จั่งใดกุ้งก็ขอขอบใจ อ่า หลายๆเด้อ ตอนนี้เนาะกุ้งก็ เว้าหมดแล้วเนาะ จั่งใดกุ้งก็ขอขอบใจ ขอบใจอีหลีเนาะ ขอบใจทุกคนน่ะ ทุกกำลังใจที่ อ่า พิมพ์หรือว่าให้กำลังใจกุ้งเสมอมาจนฮอดมื้อนี้เนาะ กุ้งก็บ่มีอิหยังหลายเนาะ ก็คือสิเว้าเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่า กุ้งก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ อ่า ถ้าว่ามีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถ อ่า เม้นใต้คลิปนี้ได้เนาะ หรือว่าอยากให้กำลังใจกุ้งแนวใดก็สามารถพิมพ์ อ่า ในใต้คลิปนี้ได้เนาะ กุ้งก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ตอนนี้กุ้งก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ สบายดี